สรุปผลการดำเนินงาน กศน.กลุ่มโซนภูผาแดง ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ดังนี้ กศน.อำเภอชนบท เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 กศน.อำเภอชนบท รับการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ประจำปีงบประมาณ 2565 ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565 โดยกลุ่มเป้าหมายที่เข้ารับการประเมินแบ่งออกเป็น กลุ่มโซนสายป่า ประกอบด้วย กศน.ตำบลบ้านแท่น กศน.ตำบลปอแดง กศน.ตำบลห้วยแก และกศน.ตำบลวังแสง กลุ่มโซนสายน้ำประกอบด้วย กศน.ตำบลกุดเพียขอม กศน.ตำบลชนบท กศน.ตำบลโนนพยอม และกศน.ตำบลศรีบุญเรือง ซึ่งการประเมินในครั้งนี้นำโดยนางสาวสวรสพลโคตร ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ นางกัลยาณีกวิกุล นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยคณะกรรมการการประเมินจากสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ในการนี้พนักงานราชการกศน.อำเภอชนบท ได้รับฟังข้อเสนอแนะจากท่านคณะกรรมการทุกท่าน และพร้อมที่จะนำข้อเสนอแนะไปปรับปรุงแก้ไขต่อไป วันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นางจันศรีอาสุโภ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอชนบท พร้อมด้วยนางสาวจินดารัตน์บางพงชน ครูชำนาญการ นางสาวทิพย์มนทาราชาธรรมกุล ครูกศน.ตำบล และนางด้วงเกตรัตนไตรวงศ์ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมทบทวนผู้บังคับบัญชาลูกเสือในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ 2565 และพิธีมอบเครื่องหมายวุฒิแบกสองท่อน ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น โดยได้รับเกียรติจากนายพันเทพเสาโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นางจันศรีอาสุโภ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอชนบท มอบหมายให้นางสาวจินดารัตน์บัวพงชน ครูชำนาญการ และนางสุธรรมมาพลหมอ ครูอาสาสมัคร ลงพื้นที่นิเทศติดตาม การปฐมนิเทศนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ณ กศน.ตำบลปอแดง และกศน.ตำบลกุดเพียขอม โดยได้ชี้แจงให้นักศึกษาเข้าใจวิธีการเรียนตามหลักสูตร การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โครงสร้างหลักสูตร และการร่วมกิจกรรมต่างๆ ตลอดภาคเรียน กศน.อำเภอมัญจาคีรี วันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 พลเอกกฤชพล พรหมรี รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนางกัลยาณี กวิกุล นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการพิเศษ นางชลิสา ดอนกัญญา นักจัดการงานทั่วไป นางสาวจิราพร ปัสสารี นักจัดการงานทั่วไป ลงพื้นที่ประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ประจำปีงบประมาณ 2565 ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565 ณ กศน.อำเภอมัญจาคีรี วันอังคารที่ 17 พฤษภาคม 2565 กศน.อำเภอมัญจาคีรี เข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษากศน.ประจำปีงบประมาณ 2565 ระหว่างวันที่ 17-19 พฤษภาคม โดยมีนางสาวพัชรินทร์ จานโพ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอมัญจาคีรี และนายสมบูรณ์ ยุทธชัย ครูผู้ช่วย พร้อมคณะครู ณ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น วันพุธที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 บุคลากรและคณะครูกศน.อำเภอมัญจาคีรี นำโดยนางสาวพัชนีพร บำรุงราษฎร์ ครูชำนาญการ ได้ร่วมจัดกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติ โดยร่วมกันปลูกต้นไม้บริเวณ ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น เพื่อเป็นการสร้างและกระตุ้นจิตสำนึกให้เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพแวดล้อม วันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคม 2565 กศน.อำเภอมัญจาคีรี จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โดยนางสาวพัชรินทร์ จานโพ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอมัญจาคีรี นายสมบูรณ์ ยุทธชัย ครูผู้ช่วย นางเพลินจิต สุดชา และนางสาวธนิตา ภูวา ครูอาสาสมัคร ลงพื้นที่นิเทศติดตามกศน.ตำบล โดยมีคณะครูกศน.ตำบล แนะนำชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทะเบียนเรียน การพบกลุ่ม การทำกิจกรรมกพช ให้กับนักศึกษากศน.ได้ทำความเข้าใจและปฏิบัติได้ และนักศึกษาได้ทำกิจกรรมพัฒนากศน.ตำบล พร้อมทั้งแจกสื่อหนังสือเรียนให้กับนักศึกษาทั้ง 8 ตำบล กศน.อำเภอบ้านไผ่ เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นำโดยนางสาวอุบล ศรีหา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านไผ่ และคณะครู ต้อนรับนายถาวร พลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยพลเอกกฤชพล พรหมรี รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น นางกัลยาณี กวิกุล นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการพิเศษ นางชลิสา ดอนกัญญา นักจัดการงานทั่วไป นางสาวศศิการ ปวันเตา นักจัดการงานทั่วไป นางสาวจิราพร ปัสสารี นักจัดการงานทั่วไป ลงพื้นที่ประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565 ณ กศน.ตำบลบ้านลาน และกศน.ตำบลหินตั้ง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น วันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาที กศน.อำเภอบ้านไผ่ นำโดยนางสาวอุบลศรีหา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านไผ่และคณะ ได้รับเกียรติเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ในหัวข้อ แนวทางการจัดการข้อมูลนักศึกษา ในโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษากศน.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น วันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 กศน.อำเภอบ้านไผ่ นำโดยนางสาวอุบลศรีหา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านไผ่ และคณะครู จัดงานสัมมนาทางวิชาการ หลักสูตรการฝึกอบรมผู้สูงอายุ 420 ชั่วโมง ณ ห้องประชุมศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่น กศน.อำเภอเปือยน้อย วันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นางสาวธัญพัฒน์ นูเร ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอเปือยน้อย จัดกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พร้อมด้วยบุคลากรครู ร่วมกันปลูกต้นไม้ ณ กศน.อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ 17 ถึง 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 กศน.อำเภอเปือยน้อย นำโดยนางสาวธัญพัฒน์ นูเร ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอเปือยน้อย นายณัฐวุฒิ สุนทรกูล ครูผู้ช่วย นายวสุพล สมอบ้าน ครูกศน.ตำบลสระแก้ว และนายประพันธ์ จันปา ครูกศน.ตำบลขามป้อม เข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษากศน.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น วันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นางสาวธัญพัฒน์ นูเร ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอเปือยน้อย มอบหมายให้บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรม เนื่องในโอกาสที่ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เข้าตรวจเยี่ยมพื้นที่อำเภอเปือยน้อย ณ บริเวณลานหน้าปราสาทเปือยน้อย อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น กศน.อำเภอโคกโพธิ์ชัย เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 กศน.อำเภอโคกโพชัย จัดการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 ณ กศน.ตำบลนาแพง โดยมีพลเอกกฤชพล พรหมรี รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนางกัลยาณี กวิกุล นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการพิเศษ นางชลิสา ดอนกัญญา นักจัดการงานทั่วไป และนางสาวจิราพร ปัสสารี นักจัดการงานทั่วไป ลงพื้นที่ประเมิน ในการนี้นางสาวหนึ่งนิรมิต วรรณรมย์ ฟอสเตอร์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโคกโพชัย พร้อมด้วยบุคลากร จึงขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูงมา ณ โอกาสนี้ วันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นางสาวหนึ่งนิรมิต วรรณรมย์ ฟอสเตอร์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโคกโพชัย พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร ไตรมาส 2 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ณ เทศบาลตำบลนาแพง โดยกศน.อำเภอโคกโพชัย ได้นำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านของห้องสมุดประชาชน ไปให้บริการกับประชาชน ในการนี้ นายสุเทพ มณีโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี วันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นางสาวหนึ่งนิรมิต วรรณรมย์ ฟอสเตอร์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโคกโพชัย พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนายอดห้วยทราย ณ วัดป่ายอดห้วยทราย บ้านโนนคูน หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านโคก ในการนี้ นายธนณัฐ อาจินกิจ นายอำเภอโคกโพชัย เป็นประธานในพิธี ค่ะ และนี่คือสรุปผลงานเด่นประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ของกศน.อำเภอกลุ่มโซนภูผาแดง ขอบคุณค่ะ